ก็ใครที่กำลังมองหาหมก SAMP นะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่านะครับตอนนี้หมก SAMP แยกมาทั้งหมด2ดิสนะครับมีดิสเก่าที่คนอยู่เยอะๆนะครับแล้วก็ดิสใหม่นะครับที่ผมแยกออกมาทำเพราะว่าดิสเก่าเนี่ยมันมีการส่งต่อลิงก์กันต่อมาทำให้มันแยกไม่ออกว่าคนไหนคือสมาชิกจริงๆนะครับผมก็แยกออกมาเป็นดิสหมกใหม่นะครับราคาซื้อก็เหมือนกันนะครับเลือกเอาเองว่าจะเอาอันเก่าอันใหม่อันเก่าผมไม่ได้พัฒนาต่อแล้วสำหรับของคูเปอร์นะครับส่วนอันใหม่ผมพัฒนาอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็มีอย่างที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับก็คือจะสร้างดิสแบบว่าดิสจะเรียกว่าเป็น commu ก็ได้นะครับ community ที่จะรวมทุกอย่างเกี่ยวกับ SAMP มาไว้ให้สำหรับคนทั่วไปนะครับให้มา join มา enjoy มาสอบถามมาโหลดมาอะไรกันทุกคนเลยนะครับมีทั้งเรื่อง donate สมัครแอดมินอะไรก็เดี๋ยวว่าไปทีนึงนะครับผมก็ตามนี้นะครับลิงก์ใต้ description นะครับหรือใต้คำอธิบายนะครับผมไปและ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่องเบดีนะครับเราก็จะไม่ได้มาพูดเป็นทางการเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรนะครับวันนี้เป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับผมชิวๆสำหรับวัยรุ่นที่มาเล่น GTA SAN ออนไลน์ครั้งแรกนะครับที่ต้องเตรียมตัวมาเล่นนะครับไม่เคยไม่มีเพื่อนในเกมไม่มีโลก IC ไม่มีเพื่อนที่เจอกันในเกมแล้วก็เจอกัน OC ไม่มีเพื่อนเลยนะครับผมในเกมหรือว่าในโลกออนไลน์ไม่เคยเล่นสังคมแบบนี้เลยนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมในการเล่น GTA SAN ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟมอร์แกนหรือเซิร์ฟต่างๆภายในเนี่ยครับที่เล่นกันนะครับไอเซิร์ฟอะไรเนี่ยมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น มอร์แกนไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟต่างประเทศเซิร์ฟไทยมากมายนะครับที่ผมรู้จักก็พอมีบ้างนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละเซิร์ฟดังๆมากมายนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่มอร์แกนนะครับ ทุกประเทศผู้เล่นจะมีนิสัยคล้ายๆกันเกือบหมดนะครับส่วนที่เราต้องเตรียมอย่างแรกนะครับ1นะครับผม เราต้องไปศึกษาวิธีการเล่นแล้วก็เคย ไปนั่งดูคลิปใน YouTube มาก่อนนะครับหรือว่าใน TikTok ที่ผมเห็นที่ผมรู้จักมาเนี่ยว่าเขามาเล่นเซิร์ฟเนี่ยเขาดู TikTok กันส่วนตัวผมไม่เล่น TikTok นะครับก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำคลิปยังไงกันคอนเทนต์ในแต่ละคนในเซิร์ฟต่างๆเขาทำยังไงกันแล้วก็คนที่เขามาดูแล้วก็อยากเล่นเนี่ยเขาก็จะมาทาง TikTok กันนะครับโหลดปุ๊บเข้าเลยส่วนมากไอ้พวกนี้จะเป็นเหมือนว่าผู้เล่นใหม่ที่เป็นจุดเด่นให้พวกแม่งพวกกวนส้นตีนแม่งไปแกล้งเลยนะครับแต่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออย่างแรกนะครับผมข้อหนึ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้เราต้องแยกแยะครับผมระหว่างในเกมกับชีวิตจริงไม่ว่าเราจะไปด่าใครอะความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับว่าคนที่ด่าเราเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยมึงเจอกูไม่ได้หรอกมึงไม่เห็นหน้ากูเนี่ยมึงไม่รู้ว่ากูเป็นยังไงใช่ปะเออกูก็ด่ามึงกูอะไรอย่างงี้เขาไม่สนนะครับว่าเราจะเป็นใครใหญ่มาจากไหน OC นะครับแต่เขาอยู่ในโลกของเกมนะครับเขาจะด่าเราเราก็ต้องใจเย็นแยกแยะนะครับอย่าไปเฮ้ยยึดแม่กูเนี่ยนอกเกมกูเนี่ยรุ่นนี้นะมึงยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะจะกลายเป็นจุดขำมากกว่าในสังคมเกมนะครับต้องระวังเอาไว้ด้วยจุดนี้นะครับแยกแยะให้เป็นนะครับมันจี้จุดอะไรเราก็เก็บอ๋อคิดเอ้ยไอ้นี่มันจี้ตรงนี้นะเราก็จี้มันคืนไปนะครับอย่าไปเอาความหัวเสียข้างนอกเกมมาลงนะครับเอ้ยมึงเจอกูหน่อยยึดแม่นอกเกมไม่เอานะครับไม่กูดไม่กูดส่วนอย่างต่อไปนะครับเตรียมเงินให้พร้อมนะครับให้พร้อมเลยนะครับมันจะมีเรื่องของ ตอนแรกๆอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนเข้ามาเล่นโดยที่เราไม่มีเพื่อนมาชวนเรามาเล่นเองเนี่ยเราจะงงว่าเอ้ยยึดแม่มึงอะไรเนี่ยแต่พอเราเริ่มถลำลึกเข้าไปเฮ้ยมันเท่ว่ะเท่าไหร่วะมันเท่าไหร่วะเอ้ยลองซื้อมาขายไหมมันเท่นะซื้อมาใส่ไหมถ้าคุณเป็นสายที่ห้ามใจไม่ค่อยอยู่เตรียมเงินเอามาไว้เลยนะครับเพราะทุกเซิร์ฟมีแฟชั่นมีเขาเรียกว่าอะไรนะชั่นหรือว่าเป็นโหเยอะแยะผมพูดไม่ถูกเยอะเยอะมากนะครับพวกของเสริมที่ทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยแม่งจ้าบว่ะยังไงนะถ้าเราเล่นแล้วเข้าถึงไปกับมันเนี่ยยังไงเราก็ต้องซื้อแน่นอนครับผมสำหรับคนที่เป็นสายเติมนะเคยเล่นเกมนี้มาแล้วเป็นสายเติมมาก่อนยังไงไม่รอดแน่นอนเตรียมเงินเอาไว้ให้พร้อมนะครับอย่าไปเป็นคนแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของมันจะอยู่ในหมวดแยะๆเหมือนกันอันนี้ที่ผมเห็นมาก็หลายคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมรู้จักในเกมด้วยกันหรือว่าจะเป็นคนในออสนะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆน้องๆที่เราเจอในเกมทุกวันเนี่ยเราเดินผ่านเขามีคู่เขาแต่งงานเขามั่นกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องรับมืออย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะครับไอ้เหี้ยมึง เจอกันในเกมมึงคอกันอย่างเดียวเจอกันข้างนอกมึงคอกันอย่างเดียวใช่ปะแต่เวลาทิ้งกันเป็นไงครับร้องไห้อ๋อต้องระวังส่วนนี้ด้วยนะครับถ้าเราเป็นคนที่ พูดไงดีนะผมไม่รู้จะพูดคำนี้ยังไงให้แบบว่ามัน soft ที่สุดนะครับก็คือแบบว่าเราก็ต้องระวังการมีความรักในโลกออนไลน์เอาไว้ด้วยนะครับมันจะมีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับต่างคนต่างก็รู้เจตนาของกันและกันอยู่นะครับว่าเรามาหาแฟนออนไลน์เนี่ยแล้วออนไลน์เราหาทำไมเพราะเราเหงาว่าอะไรนี่มันแล้วแต่ความคิดคนนะครับแล้วก็ความต้องการอะไรมันผมก็ไม่สามารถพูดได้อย่างชัดเจนเพราะว่าคนเราความคิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ระวังจะเสียใจนะครับผมดูคนดีๆเลือกคนดีๆนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงระวังจะ sad boy sad girl นะครับอาจจะพูดไปเรื่อยหน่อยก็ไม่ฟังก็ออกไปได้แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของทุกเซิร์ฟแล้วก็ทุกแก๊งถ้าไม่มีคำว่าเพื่อนภายในเกม SAMP SAM ออนไลน์ GTA SAM ออนไลน์ของเราเนี่ยถ้าไม่มีคำว่าเพื่อนหรือแก๊งเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นเกม community ได้นะครับเพราะว่ามันทุกคนก็ต้องรู้จักกันไม่มีใครมาเล่นแล้วก็ไม่คุยกันหรอกครับทุกคนก็ต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งเรามาเล่นนะใช่ป่ะพอเราเริ่มเล่นปุ๊บเราเริ่มศึกษาข้างในเราเริ่มหาเพื่อนในเกมได้เอ้ยเขาใช่นะไอ้คนนี้แม่ง work ว่ะเฮ้ยเคมีแม่งเข้ากันได้อะไรอย่างงี้แต่เพื่อนเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าโลกออนไลน์มันไม่ได้เหมือนที่เราเจอกันทุกวันนี้นะครับอย่างว่าผมสมมติว่าผมมีเพื่อนคนนึงเนี่ยข้างนอกกวนตีนเว้ยมันทำตัวอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรได้เอาเราด่าได้นะเราทะเลาะกันเราก็ให้เจอหน้ากันถูกไหมครับแต่ถ้าออนไลน์อ่ะเราไม่สามารถรู้นะครับว่าคนนี้ไว้ใจได้ไหมเขาเป็นเพื่อนเราจริงเปล่าแล้วเขาจะคิดเหมือนเราหรือเปล่าว่าเอ้ยมึงเป็นเพื่อนกูนะอะไรเขาอาจจะมาเพื่ออะไรเอ้ยผมอยากเนี่ยเพราะว่าอะไรเขาอยากได้ของอะไรจากเราหรือเปล่าทะเลาะกับเราไปไหนเขาจะขายเราไหมอะไรคือเลือกคนดีๆนะครับคนที่เป็นคนที่ friendly นะครับก็ระวังด้วยนะครับก็เตือนเอาไว้นะสำหรับคนที่มีเพื่อนนะครับหรือว่าอยากมีเพื่อนนะครับก็ต้องเตรียมรับมือกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ต้องคิดให้รอบคอบนะครับ เพราะว่าสังคมออนไลน์มันน่ากลัว แล้วก็เรื่องนี้นะครับ อันที่5นะครับสำหรับผมแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องในข้อ1แยกแยะให้เป็น แต่ว่าไอ้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ทั้งรู้จักแล้วก็ไม่รู้จัก หรือว่าจะเป็นคนแปลกหน้า เพราะว่าออนไลน์เราไม่ได้เอาหน้ามาคุยกันนะครับ มันไม่มีความว่าเขินคำว่าอาย เท่ากับการที่เราเอาหน้าไปคุยกับเขานะครับ ไม่ได้เปิดกล้อง เปิดกล้องยังมีเขินนะ แต่อันนี้พูดในแชทเสียงเนี่ยมันไม่มีความว่าแบบเขินความอะไรหรอกนะครับเอาจริงๆ คนมันเลื้อนก็คือเลื้อนนะครับ คนมันแกล้งก็คือแกล้งนะครับ บางคนก็ต้องระวังคำพูดด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้กันดีว่าออนไลน์มีทั้งคนที่พูดไม่ดี คนที่ดี คนที่เป็นเพื่อนเราได้ คนที่พร้อมเจอเรา คนที่พร้อมอยู่กับเราไป หรือว่าคนที่จิ้มเราพร้อมแบบทำให้เราแบบอับอายขายขี้หน้า พร้อมที่จะด่าเรา พร้อมที่จะเลื้อนใส่เรา ก็มีเยอะนะครับ เยอะกว่าพวกดีๆอีกนะพวกนี้ ก็ระวังไว้นะครับในสังคม GTA SAN ออนไลน์นะครับ ก็จะมีรวมผมเห็นนะมีดราม่าหลายอย่างมากเลย ทั้งแบบในช่วงนึงก็มีของพวกแบบพูดเสียดสีเขาบูลลี่เขาบ้าง หรือว่าจะแบบว่าพูดด่าทอสิ่งต่างๆนานา บางคนอ่ะมาเล่น SAMP ใช่ไหม เขาก็ไม่ได้มีตัวตนในโลกในเกมเหมือนของคนอื่น ที่เขาตั้งรูปในเกมนะ บางคนเขาก็เอาชีวิตเฟซจริงๆเขามาเล่น แล้วเขาก็โดนบูลลี่บ้างเว้ย โดนบูลลี่ว่าเขาอย่างงุ้นงี้งั้นทั้งที่แบบเฮ้ย กูเล่นในเกมนะ มึงมาว่ากูข้างนอกทำไมอ่ะ ต้องระวังคำพูดเอาไว้นะครับ เพราะว่าบางคนโดนด่าคือขึ้นเลยนะ คือท้าเลย บางคนนี่คือท้าเลย นัดเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย คือก็แบบด่าสวนโมโหอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือหนักมากนะ ต้องระวังคำพูดเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าเราทั้งเราแล้วก็ทั้งผู้อื่นด้วยนะครับ จะพูดอะไรก็เป็นเกมออนไลน์นะครับ แล้วมันไม่ใช่เป็นสังคมที่เราต้องมาเดินพูดคุยกันนะครับ คนไหนจะเลื่อน มันก็ไม่ได้หนักขั้นที่แบบไปต่อยกันได้เนาะ มันหลายจังหวัดนะครับ ออนไลน์เนาะ พูดไปเรื่อยบ้างแหละ ใครที่มีอะไรมาแนะนำเพิ่มเติมเสริมนะครับ ผมก็นึกไม่ออกแล้วนะครับ มีเยอะกว่านี้เยอะมากที่เราต้องระวังนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากทุกคน thank you ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ผมไม่ได้เข้ามอร์แกนเลยนะครับ ไปแลดอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนเรื่องคำพูดสุดท้ายแล้วก็นั่นนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราแยกแยะเรารู้ว่ามันก็แค่พวกนักเลงคีย์บอร์ดอะไรเราก็ปล่อยวางได้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่เครียดคิดมาก ถ้าเลิกเล่นไม่ได้ ผมว่าเราก็ต้องไปอยู่คนที่ด่าพวกนั้นได้เหมือนกัน จะได้ศีลเสมอกันหน่อยนะครับ ก็ดูแลตัวเองทุกคนด้วยนะครับ สุขภาพอะไรก็ถ้าไม่ดีก็นอน ถ้าไม่นอนก็ไม่ต้องนอนนะครับ ไปละ